เอาครับวันนี้เราก็มาโหลดอ้อยเสร็จแล้วครับก็ต้องลองไปชั่งดูว่า มันเท่าไหร่อันนี้เป็นพันอ้อยนะครับ ก็อันนี้นี่เป็นเจ้าของสวนนะครับ แล้วก็เป็น ส่งเสริมอ้อยตำบลท่าสว่างนะครับครับ อยากพี่มีอะไรอยากจะแนะนำพ่อแม่พี่น้องที่
ครับ ก็สวัสดีนะครับเช้าวันเสาร์เนาะวันนี้ อันนี้เป็นอ้อยขอนแก่น3นะครับเป็นอ้อยยอดเนาะทีนี้วันนี้เรามาเอาอ้อยเนี่ยไปปลูกไปขยายนะครับไปขยายที่บ้านโคกจะก็คือว่าตัวนี้เป็นอ้อยประมาณ12 เดือนละ12 เดือนเข้าสู่ลูก12 เดือน ก็จะเป็นการนำอ้อยตัวเนี้ยไปขยายปลูกทีเนี้ย สังเกตของพันธุ์อ้อยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเป็นที่ดอนนะครับเพราะว่าอาจจะมีปลวกเยอะหน่อย แต่ว่าก็พอที่จะเอาปลูกได้สังเกตง่ายๆอย่างพวกลักษณะของพันธุ์อ้อยเนี่ย
ครับ
เอามาดูพวก
บอกเป็นความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องครับ
ครับดูพวกตาพวกอะไรเงี้ยครับมันจะเต่งอยู่เนาะพวกนี้ก็คือว่าสามารถที่จะนำไปขยายปลูกได้แต่การที่นำอ้อยปลูกเนี่ยเราต้องเน้นนิดหนึ่งในเรื่องของพวกหนอนกอพวกโรคและแมลงพวกเนี้ยเราต้องดูพยายามคัดดีๆตัวนี้อาจจะบางไปหน่อยแต่ว่าก็ดูแล้ว สามารถที่จะนำไปขยายปลูกได้นะครับขยายปลูกได้แล้วก็เพื่อเป็นการลงต่อไปทีนี้ถ้าเกิดว่าทางชาวบ้านเนี่ยสนใจที่อยากจะปลูกอ้อยอย่างปีนี้ ของโรงงานสุรินทร์เราเนี่ยมีโครงการนะครับมีโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการปลูกอ้อยเนี่ยเราช่วยเหลือไร่ละ1,000 บาทนะครับแบบที่ว่างเนาะทีนี้ถ้าเป็นพื้นที่ของที่นา ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเกี่ยวอยู่เนี่ยเรายังมีการช่วยเหลืออีกไร่ละ500 บาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาอ้อยก็ค่อนข้างจะดีนะครับเคาะมาแล้วที่ 1,040 บาทนะครับ ซึ่งว่ามันเป็นพืชทางเลือกสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสนใจอยากจะเปลี่ยนจากผืนนาเป็นพืชทางเลือกไม่ว่าจะเป็นอ้อยนะครับหรือมันสำปะหลังพวกนี้แต่เราเป็นการส่งเสริมอ้อยก็อยากจะฝากนะครับ พืชอ้อยเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรตำบลท่าสว่างตำบลนาดีในละแวกแถวนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็ลองดูครับขอบคุณมากครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าปีนี้ข้าวเนี่ยก็ราคาแบบ โคตรๆที่จะถูกเลยแหละ ก็อ้อยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะ
มาม่ายังแพงกว่าเลย
หารายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ข้าวโลละ 5 บาทมาม่า8
ยินดีครับผม
บาท
อันนี้ครับก็ทีมงานนะครับทีมงานตัดอ้อยของเรานะครับ ทีมงานครื้นเครงนะ กันเองนะครับกันเองอ่ะ ครับก็เป็นฝากเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยว ยังไงรบกวนพี่บอกเบอร์โทรหรือว่าสามารถติดต่อสำนักงาน
ครับ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ของผมเป็นศูนย์ส่งเสริมอ้อยตำบลท่าสว่างครับศูนย์ท่าสว่างก็ฝากถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ 0934324045 นะครับก็คือ 0934324045 นะครับผมหัวหน้าศักดิ์นะครับก็ฝากนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ คิดที่จะเปลี่ยนเนาะนาปีนี้อย่างที่น้องบอกว่าราคาก็ไม่ค่อยดีนะครับ รัฐบาลประกันก็ไม่รู้จะได้ตอนไหนนะครับ เรานะครับถ้าคุณแจ้งปลูกกับเราเราจ่ายทันทีครับไร่ละ 1,000 บาท ไร่ละ500 บาทเราให้นะครับเรามีส่งเสริมให้ท่านหยิบยืมพันธุ์อ้อยหยิบยืมปุ๋ยยานะครับมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลท่านตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะครับตัวนี้ก็อยากฝากอีกหนึ่งพืชทางเลือกให้กับพ่อพี่น้องนะครับได้ นำไปพิจารณานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม